สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่จีดมาเป็นมือกลองเองเด้อพี่น้อง ให้นางกุ้งแห้งเป็นมือกุ๊ก ตอนนี้เฮาก็มาทำรายการลาบหมูเด้อพี่น้อง เมนูกินมื้อนี้มีลาบหมู ขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อจ้า เพิ่นมีใจบุญใจศรัทธา เพิ่นได้ฝากเงินมาให้แม่จีดซื้อกับข้าวกับน้ำ จากสหรัฐอเมริกาพุ้นเด้อพี่น้อง เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อน้ำ ซื้อเครื่องอยู่เครื่องกิน เครื่องนุ่งของถือลูกหลานเข้าโรงเรียน แล้วก็ซื้อเกิบซื้อแผ่นเพาะแผ่นเพิดให้ท้าวนโมแหน่ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่เด้อ ให้โชคให้หมาน ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง หายเจ็บหายไข้หายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคาเด้อจ้า ซอยหมูต่อเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาก็มาแหล่เอาหนังมันไปต้มเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิต้มซอยใส่กับซี้นเด้อค่ะ หนังหมู นี่เฮาก็มาซอยหนังต่อเด้อพี่น้อง ซอยหนังหมู แม่จีดซื้อหมูมาลาบ เฮิงแล้วบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
จะโดนแล้วนะ ตั้งแต่ไปไทยอีสานเนาะแม่
โดนแล้วบ่ได้กินลาบหมู ฮักสิมาได้กินนี่แหละ อ่อนอยู่ติ
อ่อนเลยแม่เอ้ย พอดี อ่อนคักเลยแม่เนาะ เฮ็ดอันนั้นเนาะแม่ เฮ็ดหยังว่าเขาเจ้าเฮ็ด มันเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดหมูกรอบฮะ หมูโครงฮะ
อันบ่ต้มอันนั้นนะ ต้มหมูเค็มบ่ ต้ม
ต้มเค็มหมูฮะ
ต้มเค็มหมู
เขาเจ้ากะเจ้าขายตีนมันให้ข่อย สองตีนน่ะ 60 พัน ข่อยบ่เอามัน
วายก็สี่ตีนแล้วเนาะ
สองตีนน่ะ 60 พัน แต่คันโมง 50 ข่อยว่าข่อยสิซื้อมาต้มเค็ม มาต้มพะโล้
บ่ได้ก็สี่ตีนซะ
คันแพงโพดละยาซะ ซื้อเอาแต่เนื้อนี่ก็ละยาพอ เอาผงนัวลง ขั่วเนื้อหมู หยุด น้ำปลาแดกนะบีบลง เฮาสิทำการขั่วเด้อพี่น้อง ขั่วซี้นมันก่อน ພໍ ບາດນີ້ເອົາຂຶ້ນໄປຄ້າງໃສ່ເຕົາ ນີ້ເຮົາກໍມາຊອຍໜັງຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຕົວໃຫຍ່ໂພດບໍ່ຈັກແມ່?
ບໍ່ ພໍດີລະ ຕອນສ່ຳນັ້ນລະ.
ເຮົາເຫັນມາເຄີຍກໍຊອຍແລ້ວຄັກແທ້.
ຂົ້ວສຸກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ກະໝູເຮົາຂົ້ວສຸກແລ້ວ ຂົ້ວສຸກແລ້ວ ຖ້າແຕ່ໜັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າຊອຍໜັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍເສັດ ເຮົາກໍມາປຸງລົດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືໝໍ້ເຮົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໝໍ້ຕົ້ມເຮັດນ້ຳສົ້ນ ນ້ຳສຸດ ນ້ຳສົດ. ໂອ້ຍ ເວົ້າກໍບໍ່ຖືກ ສຸດໆ ສົດໆ ນະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າໄປເລີຍ. ຕົ້ມນ້ຳກະດູກ ຕົ້ມກະດູກສົດພີ່ນ້ອງ. ແບບນີ້ຈັ່ງແມ່ນ
ສົດ.
ເອົາລົງ ໃບຂີ້ຫູດພີ່ນ້ອງ.
ຫົວຂ່າເຮົາເດ້ ຫົວຂ່າອ່ອນເຮົາເດ້.
ຫຼານກໍທັງອາບນ້ຳທັງຮ້ອງເພງ
ທັງຮ້ອງເພງ ມີຄວາມສຸກ.
ເອົາໜັງລົງພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໃສ່ພ້ອມດຽວເລີຍເນາະ.
ໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວ ໃສ່ໝາກເຜັດ.
ຊ່ວຍໜ້ອຍແມ່.
ຂົ້ວດຳຄັກຂະໜາດ ໝາກເຜັດກໍຈົນດຳແທ້ດຳວ່າ.
ເຂົ້າຂົ້ວນີ້ພໍດີຄັກ.
ເຂົ້າຂົ້ວນີ້ກໍຢາກດຳໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ຫຼາຍໆຈັ່ງແຊບ.
ເອີ ແຊບຢູ່. ເອົາຫອມໃສ່ ປຸງຄາໝໍ້ເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ແຍກອອກຕັກຄົນອື່ນ.
ຫອມໃຊ້ໄດ້ແມ່ ເອົາໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວຫຼາຍ.
ປ້າ ດຳຄັກເລີຍ ດຳນຳໝາກເຜັດເດີ ໝາກເຜັດດຳ ເຂົ້າຂົ້ວດຳ. ເສັດແລ້ວຈ້າ ລາບໝູເດີພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ເຮົາກໍມາຖ້ານ້ຳຕົ້ມເດີພີ່ນ້ອງ ຖ້ານ້ຳຕົ້ມສຸກແລ້ວກໍພ້ອມກິນພ້ອມເສີບເດີຈ້າ. ວັນນີ້ເຮົາກໍຕັກເລີຍເດີ ພ້ອມກິນພ້ອມເສີບ ຕັກແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຈານ ຕຽມໃສ່ກະໂຕກ ເອົາຜັກມາໃສ່ ແລ້ວກໍນ້ຳຕົ້ມຊຸບເຮົາກໍສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປຸງຮຽບຮ້ອຍ ຕຽມຕັກແລ້ວເດີຈ້າ.
สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มากินข้าว
มื้อนี้ท้าวแบงมีนามาร่วมเด้อพี่น้อง ท้าวแบง
เพิ่นมาแต่นาเด้
มันอ่อนคักหลาย เวลาเฮาจี่ได้เผ็ด
มันก็หอมอีก
แล้วมันก็เผ็ดอีก
นับมาอีกหนึ่งด้วย วาง
แซ่บๆนำกันจ้า ลาบหมู ยามแลงๆพี่น้อง
เริ่มฮ้อนแล้ว เอามาอีก เงี้ยๆเข้า
เด้อ เอฟซีทางไกลทางใกล้ แม่จีก็บ่ได้ค่อยลงคลิป เพราะว่าบ่ได้สู่อยู่
ลืมลูก อ้ายมากินข้าว
น้องนโมก็นอนไกวตูเต้นตูเต้นพี่น้อง
ทางหลัง
ทางหลัง หลับมาแล้วหลานๆ
เริ่มแล้ว
ย่องบ่ขึ้น ย่องบ่ขึ้น
กินหลายๆ
อันลัง
สลัดยามนี่บ่มีเนาะ
เอาหากระปู เขาก็จังได้ลงซื้อเลยได้แนวผักอะ
เพราะว่า
ไว้ลงกุดนาน
ยามนี้นะคันมันมี
เขายังพังมันพ้นอยู่ เขายังพ้นมันมา เนี่ยปลูกกับพ้นเท่งเลย เปื่อยหมด หามไปกินหมด
คันเบี้ยผักกาดตัวเขาฝึกคือผักกาด ฝึกคือเขาฝึกอยู่สวน เขาปลูก เขาบ่ได้ปลูก เขาฝึกมันเป็นดิน ฝนตกห้ามเลย แล้วเขาได้กิน
อืม
ก็เป็นกินแล้วครับผม เขากินแล้วก็ยาก
ไปซื้อมามันไม่ได้ผักกาดขาวเนี่ย ผักกาดนี่นะ
ขาว ผักกาดซ้อม ผักกาดสด
ก็เต็มมีนี่แม่ปลูกผัก
ขึ้น
ใบมันงาม
กินนี่คั้นส้ม
ซื้อผักอันนั้นแน่ ผักบัวแน่ แล้วก็ผักหอมป้อมแน่ยังสิลงใส่น้ำ
หอมป้อมปลูกยากเด้อ
เสียหญ้าออกหมดซะก่อน เพราะว่าบ่ได้สู้อยู่คือกันเนี่ย ไปหากินแล้วก็บ่ได้เวลาเสียหญ้า มื้อใดบ่ได้ไปหากินกับเสียหญ้าเฮ็ดนานผักพี่น้อง
มื้อก็พักแล้ว
ก็พักผ่อนแหละ
คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า สบายดี บ๊ายบาย
เด้อ บ๊ายบาย